ไอ้น้ำตาล เอ้ยเห่าข้านะเว้ย ตอนหำนะเว้ย ตัวเท่าแมทมาเห่าเปิ้น ที่จับไปทำไส้กรอกแล้ว เงียบ ว่า เอาไป เอาไปก็ไป เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ที่จับไปทำไส้กรอกแล้ว เอาลงอ่ะ เอาค่าคืนให้ค่านับยอดแล้ว ค่านับยอดแล้วไข่เอง ฟักเอาฟักเอา ฟักเอาฟักเอาฟักเอาลูกฟักเอาฟักเอาไข่เอง ไข่เองค่านับยอดแล้วนับยอดแล้วเป็นไข่เอง ยอดเองมี11 ฟอง ค่านับแล้วมันขาดไปต้องเอาคืนให้เอง ที่หล่นลงมาเองไทย แย่งกันกับไอ้เจ้า ปีใหม่มันเนาะ เลยเกิดหล่นไข่เลยร่วงหล่น เดี๋ยวข้าทำรังให้มันใหม่ เนาะ ปีใหม่ ทำรังใหม่นะลูกนะอย่าไปแย่งน้องนะลูกนะ เนี่ยเองต้องนอนไข่ตรงนี้นี่เดี๋ยวทำรังให้เดี๋ยวบ่ายก่อน เดี๋ยวมาแปลงรังให้ใหม่ ไม่ต้องไปแย่งน้องนะลูกนะเด้อเด้อ เข้าใจไหม ไปแย่งน้อง ให้ทำรังให้ใหม่ นะ ไปแย่งกันกับลูกเอ้ยอยู่ด้วยกันดีๆ ไข่ใครก็ไข่ใคร ไปแย่งกันได้ไง อยากได้ก็ต้องไข่เอาเองดิใช่ไหม โอ้ อยากได้ก็ต้องไปไข่เอาเองนี่ไปแย่งน้อง กิน องุ่น ไก่ข้ากินองุ่นนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ กินองุ่นนะเฮ้ย ไปเอาไปละ ไปดูไอ้ตาลก่อน ชี้ ชูชี้ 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 ชูชี้นอนเองแมง กินละเองกินละ ตาลนะตาล เอ้ย เฮาดีไอ้ตาล ข้ามาเลี้ยงไก่ข้า มึงไม่ต้องมาเห่าข้า เห่าดีบอกไม่ฟังเดี๋ยวจับตอนห่ำเลยนี่ ไปสูญพันธุ์อีกตัวแล้วมึง แดดกำลังเปี้ยงเปี้ยง แต่วัน เลยเที่ยงแล้วมั้งตอนนี้ นาฬิกาไม่ใส่นะ เพราะเนื่องจากเป็นวันหยุดของข้า <laughs> ไม่สนกับนาฬิกานะ นาฬิกาไม่สนใจละวันนี้เป็นวันหยุดของเราแล้ว โอเค